วันนี้เราจะมา อยู่บนหลังคากันนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ นะครับ อันนี้คือ จะมาสอนการ เชื่อมท่อนะครับเนี่ย ท่อมันมาไม่ถึงนะครับ เนี่ยครับดูที่มือครับกล้องมือกล้อง เนี่ยครับมันเป็นท่อ5 หุน กับ3 หุนนะครับเนี่ยมันมาไม่ถึงนะครับแฟมอยู่ตรงนี้ นะครับแฟมอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นมันต้องมีการเชื่อมเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือ ผมจะมาสอนนะครับ วิธีการเชื่อมนะครับก่อนจะเชื่อมนะครับมันต้องเป็นการขยายท่อนะครับง่ายๆนะครับก็ท่อ5 หุนนะครับเนี่ย เวลาโผล่ขึ้นมานะครับเนี่ยก่อนเราจับเอาครีมนี้จับนะครับเนี่ยมือจับมันก็ต้องโผล่มา5 หุนนะครับ ก็ง่ายๆนะครับถ้าบางคนถ้ามีเศษท่ออันนี้มันท่อ3 หุนเนาะเราก็จะเอา5 หุนทาบใส่เงี้ยนะครับนะ นี่นะครับนะครับ มาเราจะลองนะครับขันให้แน่นนะครับ ต้องแน่นมั่นใจว่าแน่นนะครับถ้าไม่แน่นมันจะรูดนะครับ นี่นะครับ ตัวขยายท่อนะครับ5 หุนนะครับ ขยายแบบง่ายๆเลยครับสวมลงไปครับเนี่ย ต่อครับ นี่นะครับมองซ้ายขวาให้ตรงนะครับ ถ้าไม่ตรงก็ตีหานะครับนี่อย่างเงี้ยตีหาได้นะครับ นะครับ นะครับ นะครับเราก็ตีลงไปนะครับ เสร็จปุ๊บนี่นะครับ มันก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับโตขึ้นมานะครับ เนาะ โตขึ้นมานะครับ เราจะไปลองดูนะครับว่ามันสวมได้จริงไหมมา ตัดยีสวก นะครับ แกะออกเลยเทปเทปพันแกะออกเลย เพราะว่ายังไงมันต้องเกิดความร้อนนะครับ เวลาเชื่อมเนาะ ออกเลยสายด้วย นะครับนะมาเข้ามาใกล้ นี่นะครับ การเดินท่อนะครับต้องมีจุอุดนะครับถ้าไม่จุอุดเราต้องใช้เทปพันนะครับในกรณีที่เรายัดอินซูมาครับบางทีผงแป้งผงอะไรอินซูมาอาจจะเข้าไปในระบบนะครับมันอาจจะตันแคปทิวได้นะครับนะครับมา นี่นะครับเราจะลองกัน ว่าได้ไหม นะครับไป นี่นะครับ สวมนะครับ นี่นะครับได้พอดีนี่นะครับเวลาเชื่อมมันต้องสวมนะครับนี่ นะครับสวมเข้าได้เนาะ ก็จะคลายไปเลยครับ นะครับ มา นะครับเวลาเชื่อมมันก็จะสวมอย่างนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมเนาะนี่นะครับสวม แก๊สเป่าตรงนี้นะครับ ลวด แปะดูเราจะมาดูนะครับ เทคนิคการเชื่อมนะครับ เนาะ ก่อนนะครับ สังเกตไฟนะครับ มันก็จะสังเกตไม่ได้นะเพราะว่าลมมันแรงนะครับนะครับ หลักการแรกเราต้องจี้ลงไปตรงนี้ก่อนตัวที่เราจะเชื่อมนะครับ ให้มันเป็นสีออกสีส้มนะครับสีส้มอ่อนๆนะครับแล้วเราค่อยป้ายน้ำยาเข้าไปนะครับ นะครับพอป้ายน้ำยาเสร็จปุ๊บเราก็จะใช้ความร้อนจากแก๊สเนี่ยครับไล่น้ำยา ร้อนตรงไหนน้ำยามันจะวิ่งไปตรงนั้นนะครับ ดูดีๆนะครับดูนะครับ ดูนะครับ โอ้โห เห็นไหม โอ้ นะครับ ตอนนี้เราจะเป่าน้ำยาไล่น้ำยาครับ นะครับ นะครับ นี่นะครับมาดูนะครับ น้ำยากัน นะครับนะครับ นะครับเรามาดูกันนะครับนี่นะครับ รอยเชื่อมน้ำยาที่สมบูรณ์นะครับเนี่ยนะครับมันจะไม่นูนขึ้นมานะครับ มันคือมันจะเว้าลงไปนะครับ คล้ายๆว่ายังไงนะครับเนี่ยครับ ถ้ามาอย่างนี้เนาะเนี่ย ท่อสวมขึ้นมาแบบนี้เนาะ น้ำยามันต้องเว้าลงไปมันต้องวิ่งลงไปข้างในให้เต็มนะครับเนี่ยดูอย่างเงี้ยนะครับเนาะนี่นะครับ อันนี้มั่นใจนะครับ หาผ้าชุบน้ำมาเช็ดดูได้เลยนะครับ นี่นะครับมาดูได้ นี่นะครับเห็นไหม นี่นะครับ รอยเชื่อมยาถ้าโดนไหนผ้าชุบน้ำเช็ดออกมันก็จะ เป็นสี ทองแดงเลยนะครับนี่นะครับรอยเชื่อม คือรอยเชื่อมที่สมบูรณ์นะครับเนี่ย นะครับ รอยเชื่อมที่สมบูรณ์นะครับแข็งแรงแน่นอน แวกคำดูแล้วก็รู้จะรั่วหรือไม่รั่วแต่ผมมั่นใจ 100% นะครับว่ายังไงก็ไม่รั่วนะครับ จากประสบการณ์ที่เชื่อมมานะครับ นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ กับงานเชื่อมนะครับ งานเชื่อมท่อทองแดงหรือเชื่อมท่อน้ำยาแอร์นะครับ นี่นะครับโอเคสวัสดีครับ